เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอเวอร์โซน กันอีกแล้วนะครับผมและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เมื่อวานเราเพิ่งพูดถึงเกี่ยวกับอ่า Attack on Titan X กับ Free Fire ไปนะคุณผู้ชมพูดถึงของ Titan เอเรนแล้วก็ไรเนอร์นะครับเออก็คือพูดถึงแล้วเป็นชุดตัวนั้นก็คือจะเข้ามาในรูปแบบของร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองเพิ่งพูดถึงไปนะครับก็ตอนนี้ก็คือเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อีกเซิร์ฟเวอร์นึงเนี่ยเขาเอาเข้ามาแล้วเป็นชุดหน่วยสำรวจนั่นเองอาจจะเป็นชุดรีวายแล้วก็ชุดผู้หญิงก็คือจะเป็นชุดของมิคาสะด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันดูนะครับก็คือจะเป็นร้านค้าแบบสุ่มแบบเก้าเพชรนั่นเองนะครับซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่าเก้าเพชรเนี่ยจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะไปสุ่มเล่นๆกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบอกได้เลยว่าชุดเนี่ยเท่แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลยเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับแต่เซิร์ฟไทยก็ไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนและก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในรูปแบบกิจกรรมเหมือนกันหรือเปล่าแต่เราเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันหน้าตากิจกรรมเป็นยังไงนะครับนี่เลยนะครับก็คือจะมาในตู้ของ Lucky Royale นั่นเองนะครับนี่ <laughs> รอคอยก็มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ทรงผมคือแบบหล่อจัดๆเลยนะครับตัวนี้เห็นไหมคุณผู้ชมก็คือจะเป็นตู้การันตีนั่นแหละสุ่มรู้สึกว่าจะกี่ครั้งแล้วคุณผู้ชมก็คือจะมีราคาตั้งแต่เก้าเพชรยี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับส่วนใครที่ดวงดีเนี่ยก็คือจะได้ในราคาแค่เก้า diamond เท่านั้นนะครับสำหรับชุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห ท้าทายมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเลือกของรางวัลที่เราจะไม่ต้องการออกกันเลยดีกว่านะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วกิจกรรมตัวนี้ก็เข้ามาบ่อยเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมเกี่ยวกับการเอาของรางวัลออกแล้วก็สุ่มในราคาเก้าเพชรเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เก้าเพชรกันหรอกแต่ผมว่าผมอาจจะแบบมีสิทธิ์นะเนี่ยโอ้โหทรงผมโคตรหล่อนะผมว่าดูดิ เฮ้ยภาพโคตรชัดเลยรู้สึกว่าภาพชัดขึ้นหรือว่าเพิ่งมีระบบมาเข้ามาใหม่หรือเปล่านะครับที่แบบซูมได้แบบนี้คือแบบชัดมากอะ คือแบบโอ้โหหล่อจัดอะคุณผู้ชมดูดินี่ก็คือน่าจะเป็นตัวละครวูฟราหรือเปล่านะครับโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับอือหือ ก็คือแอนิเมชันของมันเนี่ยจะมาพร้อมกับเสื้อนั่นเองนะครับเมื่อเราใส่เสื้อปุ๊บจะมีแอนิเมชันแบบอ่าโหนเข้ามานั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วนกางเกงก็ขาวๆแบบนี้เลยนะครับเป็นหน่วยสำรวจนั่นเองนะครับโอเคมาเลือกกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกเลยที่ผมไม่เอานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าของดีทั้งนั้นเลยนะครับอ่าอย่างแรกก็คือเอาที่โหลที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นเสื้อ เอฟ อาร์ ไอ นะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็จะมีอะไรอีกนะที่เราไม่ต้องการคือแบบของดีทั้งนั้นน่ะ อ่าเอาเป็นว่าเอาหมวกแล้วกันนะครับหมวกตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่หรอกโอเค ปึ๊บอ่าโอเคใส่ไปเลยนะครับโอเค เอาออกแล้วทีนี้เราก็เหลือตัวเลือกแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยในเก้า diamond นี้ผมคงจะได้อยู่นะครับ เก้า diamond นะคุณผู้ชมเราต้องแบบกดที่ของที่เราอยากได้แล้วก็กดที่ของที่เราไม่อยากได้เหมือนกันนะครับเออไม่อยากได้เนี้ยปุ๊บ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 หมุนใช้สูตรไปเลยนะครับปั๊บ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยโอ้ โอ้โหสุดยอดไปเลยเหมือนกันนะครับแต่จะได้เป็นท่าทางโชว์เหนือของเป็นนกเหยี่ยวนั่นเองนะคุณผู้ชม โอ้ ก็เรียกได้ว่าตัดโอกาสเก้าเพชรไปแล้วนะครับแต่ยี่สิบเก้าเพชรของเราก็ถือว่ายังอยู่นะครับยังแบบมีหวังอยู่นะครับยี่สิบเก้าเพชรคือแบบไม่แพงนะคุณผู้ชมไปยี่สิบเก้าเพชรไปเลยแล้วกันนะครับกดเสื้อที่เราอยากได้เหมือนเดิมเลยนะครับเอาแบบทรงผมนะอยากได้ทรงผมคือหล่อมากอ่ะ ไปไปเลยแล้วกันนะครับยี่สิบเก้าเพชรจัดไป ปุ๊บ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 โอ้โหเลยแล้ว โอ้โหเกลียดอะไรได้อย่างนั้นนะคุณผู้ชมได้มาแล้วนะครับต่อไปผมว่าเราคงจะแบบไม่หมดไปเยอะกว่านี้แล้วแหละห้าสิบเก้า diamond คงเป็นของผมแล้วในราคาห้าสิบเก้า diamond จัดไปเลยนะไปเลยเฮ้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 วนมาวนมาวนมาโอ้โหไม่ถึงนะคุณผู้ชม เกินโอ้โหไม่อยากเอาเลยเนี่ยมารับตั๋วฟรีไปเลยแล้วกันนะครับอ๋อจะเป็นเสื้ออ่าโอเคคุณผู้ชมเก้าสิบเก้า diamond ถ้าเราได้ในราคาเก้าสิบเก้า diamond ก็ถือว่ายังไม่แพงนะคุณผู้ชมเก้าสิบเก้า diamond จัดไปเลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคไป โอ้โหดูทรงเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยเฮ้ยหยุดหยุดโอ้ โอ้โหเลยอีกแล้วนะครับต่อไปก็คือจะเป็นราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดูทรงเนี่ยผมน่าจะแบบหมดตู้นะ <laughs> คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมโอ้โหตายเลยนะเนี่ยหมดตู้หรือเปล่าเนี่ยมาคุณผู้ชมต่อกันเลยที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า diamond นะครับไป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 เอารถออกเอารถออกเราต้องเอารถออกเอ้ยไม่ใช่ดิเอาชุดออกดิ <laughs> เอาชุดออกเอาชุดออกปุ๊บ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 ปิตาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้โห มันเลยอ่ะ เอ้ยคุณผู้ชมโอ้โห ดูทรงจะแบบงานหยาบแล้วนะคุณผู้ชมน่าจะแบบออกยากแล้วแหละสองร้อยเก้าสิบเก้าคงจะไม่หมดไปเยอะกว่านี้แล้วแหละคงจะไม่เสียเยอะกว่านี้แล้วนะเฮ้ยโอ้ เฮ้ยคือแบบเมื่อกี้มันเลยแล้วอ่ะคุณผู้ชม คือเมื่อกี้มันตรงแล้วอ่ะแต่มันเลยไปอีกอ่ะคุณผู้ชมดูดิเกินโอเคสามร้อยเก้าสิบเก้าไป ผมว่ามันต้องได้แล้วแหละครั้งนี้ปุ๊บกดข้ามไป ห้าร้อยเก้าสิบเก้าคุณผู้ชมหมดตู้จริงๆเลย <laughs> ผมคิดว่าแบบงบพันสองร้อยเพชรใช่ไหมตอนแรกผมมีอยู่พันสองร้อยเพชรคือแบบคิดว่าจะได้ตกลงไม่ได้นะคุณผู้ชมตกลงว่าผมหมดในราคาโอ้โหเยอะจัดเลยนะครับมันจะแพงแหละเดี๋ยวผมจะต้องไปเติมเพชรเพิ่มแล้วกันนะคุณผู้ชมโอเคโอ้โหหมดอีกแล้วนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคจะเติมไปในราคาห้าร้อยยี่สิบเพชรก็คงจะได้แล้วแหละคุณผู้ชมครั้งสุดท้ายแล้ว เออไม่ได้ก็ไม่รู้ด้วยแหละคือแบบโอ้โหดวงแย่จัดอะคุณผู้ชม ดูดิ ไปเลยแล้วกันนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้านี่สุดยอดไปเลยนะครับได้มาแล้วนะครับเป็นแพ็คทีมสำรวจชายนั่นเองนะคุณผู้ชมโอ้โห แน่นอนครับผมนี่เราเท่มากโอเคเดี๋ยวเราไปดูในแต่งตัวเลยแล้วกันนะครับ ไหนนะเรามีชุดในตำนานด้วยนะเซิร์ฟนี้เนี่ยนี่เลยคุณผู้ชมเป็นแพ็กเกจนั่นเองนะครับโอ้โหหล่อจัดคุณผู้ชมดูดิทรงผมคือแบบเท่ อ่าเดี๋ยวเราดูชุดเต็มดีกว่านะครับแบบใส่เต็มได้ไหมใส่เต็มยังไงอ่ะคุณผู้ชม ก็คือใส่แบบนี้ใช่ไหมใส่เต็มอ่ะโอเคนี่โคตรหล่อคุณผู้ชมดูดิ เอ้ยอย่างเท่เลยครับคุณผู้ชม เปิดไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยกดไปเลยนะครับเปิดปั๊บเรียบร้อยนะครับจะแยกด้วยกันสี่ส่วนนะครับก็น่าจะเป็นของ rare ไปเลยนะครับก็คือจะเป็นกิจกรรมของ Free Fire X Attack on Titan นะครับทวนถามว่าชุดของมิคาสะเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็นำมาขายเหมือนกันสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้บอกได้เลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมารวดเร็วมากๆเลยนะครับก่อนเซิร์ฟเวอร์ใดในอ่าในโลกเลยนะครับคุณผู้ชมเออผมน่าจะเห็นแบบเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแรกแล้วนะครับนี่เลยนะครับ เป็นชุดของมิคาสะนั่นเองนะครับทีมตำรวจหญิงตัวนี้เลยนะครับก็ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า diamond นั่นเองนะครับก็ปกติก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคุณผู้ชมก็ลดราคาแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชมโอ้โหน่ารักมากอันนี้ผมก็จะซื้อไหมถามว่าจะซื้อไหมไม่นะคุณผู้ชม <laughs> เอาแค่ชุดผู้ชายก็พอนะครับเพราะว่าแบบหมดเยอะแล้วนะครับ หนึ่งพันสองร้อย เพชรไปแล้วนะครับเมื่อกี้โอเคคุณผู้ชมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่เซิร์ฟนี้ผมก็มีหมัดแบบหมัดไฟด้วยคุณผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นไงคุณผู้ชมเท่มากๆก็หวังว่าเซิร์ฟไทยก็น่าจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับก็รอติดตามกันเลยนะครับแล้วว่าเจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าเข้ามาคุณผู้ชมคิดว่าจะเข้าในรูปแบบไหนก็อย่าลืมมาคาดเดาได้ใต้คอมเมนต์เลยส่วนตัวผมคิดแล้วน่าจะมาในรูปแบบของ Lucky Royale นั่นแหละน่าจะมาเหมือนกันนะครับแต่จะมาเหมือนกันไม่เหมือนกันก็ต้องรอดูต่อไปนะครับจะเข้ามารู้สึกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ